ตอนนี้ผมได้ทำการขูดเพื่อเป็นตัวอย่างหนึ่งต้น แล้วก็มาทำการ ปลูกใส่น้ำ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm มาต่อกันเลยครับพี่น้องกำลังเห่อะกับมะพร้าวบอนไซคลิปที่แล้วอวดเฉยๆคลิปนี้จะมาลงมือทำกันเลย นี่ อันนี้สองหน่อ มีได้มาหลายได้มาหลายลูกหลายหน่อโอ้ยหน่อจะหักซะแล้ววะถือยังไง <laughs> อ่ะ มาดูการทำเราจากการที่ผม ไปทดลองปาดแล้วนะแกะเปลือกแล้วอ่ะ ผมว่าหน่อขนาด ประมาณเนี้ย เนี่ย หน่อหน่อประมาณเนี้ยครับกำลังปอกง่ายแล้วก็ เอ่อปลูกง่าย เนี่ยหน่อแบบนี้นะไส้นี่นะถ้าหน่อสูงสูงใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะมีรากเยอะแล้วมันก็สูง คือ ลูกแรกผมก็ไม่รู้นะผมใช้มีด มีดฟันเลยมีดฟันตูดมะพร้าวแล้วก็ปอกเปลือก หน่อฮักไปต้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดังนั้นผมก็เลย อ่าไม่ทำการไม่ไม่ไม่ทำการฟันตูดมะพร้าวนะผมผมใช้วิธีแทงงัดแทงงัดเอาเลยเดี๋ยวมาดูที่ผมงัดแล้วนี่ อันนี้ที่ผมงัดแล้วนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยหน่อแบบเนี้ยกำลังอวบอ้วนสวยเลยพี่น้องเนี่ย กำลังน่ารัก เป็นที่นิยมของการทำมะพร้าวบอนไซ มันจะลำบากหน่อยก็อีตอนที่จะต้องมาคัดกระดาษทรายนี่แหละ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในวิธีของผมซึ่งก็ก็คงเหมือนท่านอื่นแหละเพราะว่าก๊อปวิชาท่านอื่นเข้ามาบอกตามตรงก็ดูจาก YouTube ช่องของหลายๆคนมา ก็จะมาปอกเปลือก แช่น้ำทิ้งไว้เพราะว่า ผมทำทีผมทำเยอะชุดนี้ผมเอามาห้าสิบหน่อนะผมสั่งเข้าไว้ห้าร้อยหน่อ คือหาเก็บเองตามทุ่งอ่ะมันไม่คุ้มค่าเสียเวลาครับ เอาเวลาไปเดินหามะพร้าวตามทุ่งนะวันละสี่ลูกห้าลูกอ่ะผมไปคุดตะโกได้ต้นหนึ่งสองต้นแต่คุ้มกว่านะอันนี้พูดตามตรง <laughs> อันนี้เครื่องมือเตรียมพร้อมมาแล้ว เนี่ยคือผมไม่มี เอ่อผมเห็นช่องอื่นท่านอื่นนะครับก็ใช้เป็น ขวดตาร์ทอะไรเงี้ยผมไม่สะดวกเพราะว่ามันหายากเนี่ยผมซื้อแก้วอย่างนี้เลย ซื้อแก้วแก้วกาแฟแก้วชาไข่มุก แล้วก็นี่อุปกรณ์ทุ่นแรง ในการคัด หินเจียใส่กระดาษทรายเดี๋ยวมาดูกันเราจะเริ่มจาก ปอกเปลือกมะพร้าวก่อน มาปอกเปลือกมะพร้าว อันนี้เป็นพันธุ์ลูกเล็กที่หาเก็บเองนะก่อนจะไปดูเปลือกมะพร้าว <laughs> เล็กมากถ้าได้อย่างเงี้ยจะดีเป็นที่นิยมมีราคามากเลยเนี่ยถ้ามันงอกนะ ลูกเล็กใหญ่กว่าไข่ไก่ ใหญ่กว่าไข่เป็ดพอสมควร เนี่ยได้มาประมาณยี่สิบสามสิบลูก นี่ อ่ะไปดูการปอกเปลือกแล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรทำให้ดูดูการปอกเปลือกมะพร้าว นี่นะครับมะพร้าวมะพร้าวที่ซื้อเข้ามามันจะมีเป็นรากอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเขาปลูกทิ้งวางไว้แล้วก็ถอนมาแต่ก็บอกว่าตัดรากได้ไม่มีปัญหาขาดไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ง่ายเนี่ยเราก็น่าจะจริงนะเพราะสังเกตดูเนี่ยมันรอยฉีกขาดแล้วมันก็งอกใหม่ออกมาเป็นสองเส้นสามเส้น ครั้งแรกลูกแรกที่ผมปอกแล้วทำหน่อหักอย่างที่บอกต้นคลิปนะคือผมฟันตูดมะพร้าวอย่างนี้ไง คราวนี้พอนั่นแล้วมันไปถูกหน่อช่วงนี้ฮัก อ่ะลูกหลังๆผมก็เลยใช้วิธีแทงอย่างนี้เลยอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมธรรมดานะครับพี่น้อง ส่วนมะพร้าวไฟหรือมะพร้าวที่คนอื่นเขาเรียกว่ามะพร้าวก้านเหลืองก้านส้มอ่ะ กำลังเจรจา อยู่เพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่า มันขายได้ไงทำบอนไซเป็นที่นิยมเขาก็ไม่ได้เพาะเขาก็ปล่อยทิ้ง แต่ใช่ผมไปปีนเก็บเองมันก็ไม่ใช่ที่เนาะมันสูงมากเลย <laughs> นี่กระปอกอย่างนี้เหมือนเหมือนคลิปก่อนๆแหละพี่น้องแต่ว่ามันงอกรากมากอย่างนี้แล้วมาแทงลึกไม่ได้นะต้องแทงได้นิดหน่อยเพราะถ้าแทงลึกเดี๋ยวไปถูกราก ขาดฉีกโดนหน่อ เนี่ยก็ค่อยๆทยอยอะ แทงอย่างเงี้ย อืม แทงรอบเลยอันนี้ก็ ก๊อปความรู้จากอาจารย์มา <laughs> ซึ่งหลายท่านอาจจะดูจากช่องอื่นมานะ แต่คนไหนเข้ามาดูช่องผมก็ขอขอบคุณมากเลยครับ เมื่อปอกแทงรอบต้นแล้ว ลอกเปลือกเนี่ยถ้ามะพร้าวที่งอกแล้วขนาดนี้นะผมว่าข้อเสียมันคือเวลาดึงเปลือกอย่างนี้แหละ มันมันจะทำให้หน่อหัก แล้วก็ ดึงยากเพราะว่าเราไม่ได้ฟันตูดอย่างนี้ไงมันจะเหนียว เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มันก็เลยจะลูกโตลูกเครื่องเดี๋ยวหาทุนสั่งซื้อมะพร้าวจากชุมพร มะพร้าวลูกเล็กๆอย่างอย่างเนี้ย นี่เทียบกันนะนี่ อันนี้เป็นมะพร้าวแถวบ้านซึ่งมันมีอยู่ไม่กี่ต้นหรอก ต้องสั่งจองเขาไว้ไม่ให้เขาสอยเป็นมะพร้าวนั่น ไม่ให้เขาเอากินอ่ะ <laughs> คือดูดูดูลูกมันใหญ่แต่พอแกะออกมาแล้วกะโหลกนิดเดียว ซึ่งวงการบอนไซเป็นที่นิยมมากเลยกะลาเล็กๆเราก็แทง เข้าเรื่องต่อ ลอกผมก็ลอกอย่างนี้แหละ ที่จริงถ้าไม่ติดกล้องก็จะลอกง่ายกว่านี้อันนี้ถ้าให้ดู นี่ ชีฟมันจะยากตรงนี้เลยนี่พี่น้อง คือเพราะอะไร เนี่ยรากมันเกิดมากแล้วมัน มันจะคัดกระดาษทรายไม่ได้ แต่ผมดูแล้วเขาบอกว่าตัดรากได้เดี๋ยวเราจะตัดรากเลยแล้วให้มันเกิดรากใหม่เห็นไหม รากเยอะแท้ๆนี่รากแขนงรากรากย่อยมัน ถ้าอย่างนี้นี่ไม่ค่อยห่วงเรื่องหน่อฮัก เพราะว่าไอ้รุ่นที่ผมเพาะเองอะหน่อมันยังเล็กเกินไปอันนั้นทำฮักไปแล้ว สองหน่อสามหน่อไก่เหยียบฮักไปสองแล้วก็เจ้าของทำฮักไปหนึ่ง คือรุดมืออย่างนี้แหละ นี่ นี่ รากเยอะเลย รากเพียบรากเพียบ เดี๋ยวผมจะทำการตัด ตัดราก เพื่อสร้างรากใหม่จะได้คัดกะลาได้ด้วยเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ทำแบบเรียนรู้ไปด้วยกันนะพี่น้องผมเห็นเขาตัดเขาบอกไม่เป็นไร แม้แต่เจ้าของคนขายเขาก็บอกว่าตัดได้ไม่เป็นไร นี่ คือมันจะได้แตกรากเยอะๆด้วยแล้วก็จะได้คัดกะลาง่ายๆด้วย นะตัดมันทุกเส้นเลย อืม จะได้เกิดรากใหม่ อ่า อืม เรา ใช้มีดขูด แต่เรามีเครื่องทุ่นแรงเราไม่ใช่มีดขูด เราไปเอาเครื่องขูด เอาเครื่องมาคัดเลยเร็วดี นี่อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปชำน้ำ ซึ่งอย่างที่เห็นว่าเตรียมแก้วเตรียมอะไรมาแล้วไปดูกันขัดกัน ตอนนี้ผมได้ทำการขูดเพื่อเป็นตัวอย่างหนึ่งต้น นี่หนึ่งลูกหนึ่งกะลาเป็นการทดลองไว้ด้วยพี่น้อง ยังไม่ได้ทาเล็กนะ แล้วก็จะปล่อยอย่างนี้ยังไม่กรีดด้วย เหตุผลที่ยังไม่กรีดคือนี่ เพราะว่าผมทำเยอะผมตั้งใจว่าจะปลูกให้มันเซต ชุดนี้ไปก่อนห้าสิบหน่อเนี่ยแล้วผมก็ยังเหลือไอ้ที่ผมไปหาเก็บมาเองอีกประมาณสามสิบกว่าหน่อ เนี่ยสามสิบซึ่งผมจะต้องทำการเพาะ ในขุยมะพร้าวเพื่อให้ออกหน่อก่อนอันนี้เป็นอันนี้ผมลองแบบสูตรของเมืองนอกที่เขาจะปลูก เอ่อ ขูดแบบนี้ แล้วก็คัดกะลาแล้วก็เอาไปชำในขุยมะพร้าว อันนี้ผมก็จะทำ คลิปนี้ผมก็จะทำแค่แบบนี้ไปก่อนแล้วก็มาปลูกใส่น้ำไว้ นี่ซึ่งแก้วน้ำผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะ อย่างที่บอกคือไม่สามารถที่จะไปหา เก็บเอ่อ ขวดน้ำมาปาดเหมือนที่เห็นในคลิปของท่านอื่นๆท่านอาจารย์เขาได้ ผมก็จะใส่ประมาณนี้ไป นี่แช่ เราเดี๋ยวก็ ทำการ เอา ผ้าชุบน้ำมาคลุม ผ้าชุบน้ำมาคลุม เพื่อกันกะลาแตก แล้วก็ตรงนี้ รากจะได้ใหม่ๆ ส่วนเรื่องการกรีดยอดเอ้กรีดกาบใบนะพี่น้องนะเดี๋ยวฝากดูในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้ก็ได้หนึ่งลูก เนี่ยได้อย่างนี้ ชึบ อืม เพิ่มน้ำให้มัน เดี๋ยวเราก็เอาผ้าผ้าขนหนูเก่าๆหรือเศษผ้าเก่าๆเนี่ยพอชุบน้ำเราเห็นไหมแต่แรกยังไม่ลงนะผ้าหนูเก่าๆหรือผ้าอะไรเก่าๆมามาคุมกะลามัน ซึ่งมันจะได้รากมันจะได้ไหลลงข้างล่าง ก่อนที่จะทำการปลูกในลำดับต่อไป ที่จริงไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เนี่ยไอ้ไอ้รากที่ที่มันนั่นน่ะ แต่เนี่ยผมเห็นว่ามันกรีด กรีด เวลาผมจะคัดกระดาษทรายไงผมก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นกัน เนี่ยก็เลยตัดรากแต่ลูกอื่นผมอาจจะไม่ตัดนะเพราะบางลูกก็รากยาวแล้วแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยรากยาว แล้วก็ไม่กรีด ไม่ไม่กรีดใบไอ้ที่ผมจะทำการน่ะกระดาษทรายอ่ะจะขูด อย่างนี้ผมจะไม่ไม่ตัดรากทิ้งผมจะปลูกอย่างนี้เลย นี่ เราเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูการ กรีดใบเหมือนท่านอาจารย์ก็ทำกันเรามาทำกัน อ่าเราคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นนี่เพราะนี้เดี๋ยวแยกย่อยไป สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็เอาประมาณนี้กันก่อนอันนี้เป็นคลิปปอกเปลือก มะพร้าวที่งอกแล้วแล้วก็มาทำการ ปลูกใส่น้ำเลี้ยงด้วยระบบน้ำเหมือนเขาเหมือนอาจารย์ที่เขาทำกันเป็นไม่ว่าจะคนไทยหรือ คนฝรั่งคนเวียดนามคนอินโดทำ นี่ผมก็เลียนแบบเขานั่นแหละ <laughs> สารภาพตามตรงเพราะว่าถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับวงการบอนไซมะพร้าว อาจจะเป็นมะพร้าว แปลกๆหน่อยเดี๋ยวการกรีดใบมาดูคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม ห้าสิบลูกทำวันนี้เนี่ย จะเซตไหม <laughs> แต่ก็น่าเซตนะเพราะว่ามีกระดาษทรายมีเครื่องทุ่นแรงอยู่